ที่โรงเรียนเตรียมปริญญาเลยเปลี่ยน ในมุมมองมีโรงเรียนเตรียมปริญ บ้านค่อนข้างกว้างทั้งหมดให้เดินเท้าพบผู้ดูแลสถานที่ได้เลย 0839
ความรุนแรงระดับ 5 จะมีเคลื่อนย้ายอพยพคนเวลานี้ จากผู้บัญชาการแจ้งสถานพยาบาลรอบนอกสถานพยาบาลรอบนอกให้ว35ด้วยให้ว35ที่ตั้ง
นะครับ <coughs> ขณะนี้ศูนย์สั่งการระบบบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการสั่งระดมทีมโรงพยาบาล
เร่งและเวลาด้วย
โดยรอบทุกโรงพยาบาลนะครับ เตรียมความพร้อมรถพยาบาลนะครับ เตรียมความพร้อมบุคลากรทางการแพทย์
ยกคนเวลา
นะครับ เตรียมพร้อมรถพยาบาลรถอาสาสมัครนะครับ ที่จะอพยพผู้ป่วย อพยพพี่น้องประชาชนโดยด่วนนะครับใน